แรชฟอร์ดไม่ปลื้มหลังซานโชโผล่คอมเมนต์โพสต์พาดพิงถึงแมนยูกลัวโดนลากไปเอี่ยวดราม่าคนใกล้ชิดเผยมาคัส แรชฟอร์ดไม่พอใจที่ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นดราม่าของเจดอนซานโชหลังโพสต์ข้อความพาดพิงอดีตต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ไม่พอใจกับการที่เจดอนซานโชอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของเขาด้วยคำว่า Freedom อิสรภาพ ซึ่งสื่อความหมายถึงการที่เขาหลุดพ้นจากช่วงเวลายากลำบากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแรชฟอร์ดเพิ่งประเดิมสนามให้กับแอสตันวิลล่าในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ที่พวกเขาเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองต่อหนึ่ง ซึ่งหลังจบเกมเจ้าตัวโพสต์ขอบคุณแฟนบอลที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่กลายเป็นว่าซานโชซึ่งปัจจุบันย้ายไปเล่นให้เชลซีแบบยืมตัว ได้คอมเมนต์คำว่า Freedom อิสรภาพ ซึ่งถูกมองว่าเป็นการเหน็บแนมแมนยูไนเต็ดแม้ว่าแรชฟอร์ดและซานโชจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนอกสนามและเคยเล่นร่วมกันทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติอังกฤษ แต่จากรายงานระบุว่าแรชฟอร์ดไม่พอใจที่ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาของซานโชและแมนยูไนเต็ดแม้ว่าแรชฟอร์ดจะย้ายออกจากทีม แต่เขายังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนยูไนเต็ดและไม่ต้องการให้แฟนบอลมองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับซานโชหรือเรียกง่ายๆว่าไม่อยากมีเอี่ยว